สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News พรรคเล็กไม่ยอมสูญพันธุ์ ขอฟื้นสส.พึงมี ผนึกพรรคกลางและเล็ก สู้เสนอญัตติทาบ นายแพทย์ระวี สส.บัญชีรายชื่อ พรรคพลังธรรมใหม่ กล่าวถึงร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสส และพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองว่า เมื่อช่วงเช้ากลุ่มพรรคเล็กและพรรคขนาดกลาง ได้มีการปรึกษาหารือกัน โดยมีการนัดพูดคุยกันในวันศุกร์ที่ 26 นี้ พรรคเล็กและพรรคขนาดกลาง จะมีการพูดคุยกันถึงมาตรการในการเสนอ เช่น เราอาจจะไม่เสนอญัตติเข้าไป แต่อาจใช้วิธีสงวนแปรญัตติ หรืออาจรวมตัวการเสนอญัตติขึ้นไปทาบเลย ไม่ว่าจะเสนอญัตติเดียว หรือเสนอแยกเป็นหลายญัตติ หรืออาจจะแยกเป็นทีละประเด็น เพราะหากมีบางประเด็นตกบางประเด็นอาจจะชนะได้ เมื่อถามว่าได้มีการพูดคุยกับพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคก้าวไกล และพรรคเสรีรวมไทยหรือไม่ นายแพทย์ระวีกล่าวว่า ในส่วนตัวได้มีการพูดคุยกับพรรคขนาดกลางหลายพรรค รวมไปถึงพรรครวมพลังประชาชาติไทย ซึ่งอาจจะส่งตัวแทนมาร่วมประชุมกับเราในวันศุกร์ด้วย เบื้องต้นเราจะพูดคุยกับหลายพรรคร่วมรัฐบาลก่อน ส่วนกรณีของพรรคก้าวไกลและเสรีรวมไทยนั้น ถือเป็นการคุยส่วนตัวไม่เป็นทางการ แต่ทิศทางก็เห็นไปในทางเดียวกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ